เมนูไข่ลูกเขยสำหรับ น้องๆเด็กๆหัดทำในช่วงปิดเทอมนะคะ ส่วน ประกอบก็จะมี ไข่ต้ม 3 ฟอง มะขามเปียก แช่น้ำร้อนคั้น เอาแต่น้ำมะขาม ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ พริกแห้ง 3 เม็ด หั่นบางๆ หอมแดงประมาณ 3-4 หัว หั่นบาง น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ และเกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ วิธีทำเราก็ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ นำไข่ ลงทอด ทอดไฟกลางจน ไข่ขาว สุกเหลือง เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ชามไว้ นำหอมแดงที่หั่นบางลงทอด ใช้ไฟกลาง ทอดจนหอม ออกสีเหลือง ทีนี้เราจะมาทำน้ำราด ไข่ลูกเขย ก็ใส่น้ำลงไปในหม้อเล็กน้อย ใส่น้ำตาลกับเกลือ ที่เราเตรียมไว้ลงไปเคี่ยว ใส่ น้ำมะขามเปียก แล้วเราก็ชิมรส ให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เมื่อเราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอา หอมแดงเจียว ที่เหลืองกรอบนะคะ วางลงไป มีพริกทอด ที่เราหั่น นี่เป็นน้ำราด ไข่ลูกเขย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขย